เรื่องการเดินทางนะฮะที่จะเดินทางมาโรงแรมก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ลำบากเลยนะครับเราขึ้นทางด่วนนะครับเราก็มาทางพระราม 9แล้วก็ลงศรีนครินทร์ชิดซ้ายมาตรงเส้นพระราม 9เลียบทางด่วนมาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นโรงพยาบาลสมิติเวชอยู่ซ้ายมือนะครับสมิติเวชปุ๊บเราก็ตรงไปเรื่อยๆก็จะเห็นโรงแรมแล้ว ซึ่ง ถ้าทางรถเนี่ยคิดว่าไม่สะดวกนะครับเราก็มีการเดินทางอีกทางหนึ่งก็คือ Airport Link เราก็สามารถนั่ง Airport Link มาได้ลงสถานีหัวหมาก ซึ่งก็ใกล้ๆนะครับถือว่าเดินทางสะดวกมาก
ตอนนี้นะครับเรามีห้องอาหารทั้งหมด 4 ห้องด้วยกันครับก็หลักๆก็มีห้องอาหารแกรนด์คาเฟ่นะครับซึ่งเป็น บุฟเฟ่นะครับเราจัดบุฟเฟ่นานาชาติทุกวันนะครับแล้วก็มีห้องอาหารจีนนะครับมีห้องอาหารญี่ปุ่นนะครับมาตรฐานนะครับที่เราเน้นนะครับย้ำกับพนักงานของเรานะครับก็เรื่องของการบริการนะครับต้องเป็นเลิศนะครับผม การันตีนะครับความพึงพอใจนะครับกับโรงแรมแกรนด์โฟร์วิงนะครับต้องได้รับความพึงพอใจนะครับไม่เรียกว่าจะเป็นการบริการการ ทักทายการมีอัธยาศัยไมตรีของพนักงานนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์เป็นหัวใจของเรานะครับ
โรงแรมเราก็จะมีห้องอาหารแกรนด์คาเฟ่นะครับซึ่งอยู่ตรงฝั่งล็อบบี้ของโรงแรมเป็นห้องอาหารนานาชาตินะครับก็ราคาตกที่หัวละ750ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่คือมา4จ่าย3ก็จะมีซูชิบาร์มีซุ้มก๋วยเตี๋ยวมีอาหารนานาชาติเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะให้เลือกหลากหลายก็ อยากจะเชิญชวนมารับประทานนะครับ
Signature ประจำห้องอาหารก็เป็นของหวานนะครับ เป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับ ที่เราเลือกนี่เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการห้องอาหารแกรนด์คาเฟ่นี้จะถามถึงบลูเบอรี่ชีสเค้กประจำ
ผมขอมอบ gift voucher นะครับให้กับผู้ที่มาร่วมสนุกในรายการ Flavor Time นะครับเป็นจำนวน 2 รางวัลนะครับรางวัลละ 2 ท่านครับที่ห้องอาหารแกรนด์คาเฟ่ครับผม ทางโรงแรม Grand Fourwings and Convention Hotel นะครับมีความยินดีอย่างสูงนะครับที่จะรับใช้ลูกค้า นะครับและตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้เต็มที่นะครับยังไงขอฝากโรงแรม Grand Fourwings ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ